ไม่มีเครื่องปั่น มันต้องใช้ไฟ
อย่างเงี้ย
เออ
ถึงแม้มันจะไม่มีแดดแต่มันมีลม มันก็สวยไปอีกแบบนะครับ หลังจากเราพักกันไปแป๊บหนึ่งอาบน้ำอาบท่ากันแล้ว ผมก็เลยออกมา ซึ่ง ตอนนี้นะ บอกเลยว่าฝนกำลังจะตกจ้า จากที่ที่เราจะไปนะ ครึ้มมาเลยครับ เห็นเป็นหมอก ก็จะดูว่าวิวมันจะสวยไหมอีกทีนึง นะครับ ก็จากที่คุยกับน้องน้องเขาบอกว่ามีหมูกระทะมีอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันตรงนั้น แล้วคืนนี้ก็อาจจะเดินถนนคนเดินหาของกินเล็กๆน้อยๆแล้วก็ พักให้เต็มที่นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ออกเดินทางต่อกลับบ้านเรานั่นเองฮะ แล้วอาจจะแวะปีนขึ้นเขาตรงนั้นอีกนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับจะขับรถแล้ว เดี๋ยวไปดูทางกันดีกว่าครับ อ๋อ เฮ้ย ก็วิวดีอยู่นะ แล้วมีที่นั่งริมอย่างเงี้ย โอเคอยู่นะ เป็นบรรยากาศวิวเขาสวยๆเลยอะข้างใน แล้ววันนี้มาแบบเจออย่างเงี้ย มีฝนเนี่ย มันดูโกงเหมือนกันนะ ถึงแม้มันจะดูมืดครึ้มก็เหอะ แต่อย่างน้อยหมอกไม่ทำให้ดูดีว่ะ ที่ จริงๆถ้ามาวันปกติแล้วว่าเรานั่งตรงนี้กินอะไรได้เลยใช่ไหม แต่บังเอิญวันนี้ฝนตก เพราะฉะนั้นก็คงไม่ได้กินอะไรเยอะ ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำคลองบึงนะครับ ก็ เราได้รับคำแนะนำมาจาก พี่ที่ห้องพักนะครับว่า มีอ่างเก็บน้ำอยู่ใกล้ๆนี้ก็เลยลองมาดู แล้วก็มีร้านหมูกระทะมีร้านกาแฟ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราแวะกินกาแฟก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อย คิดว่าจะทำอะไรต่อดี อย่า เดี๋ยวต้องมาทำความสะอาดก้านอีก ATV คลองบึงคาเฟ่ ห้องน้ำ ถึง โย อ๋อ มีขนมกินด้วยว่ะ มีฟูมูล ก็ได้
อยู่ค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ก็กินสามารถกินได้เลยครับ
ล้วงให้ล้วงทุเรียนเลยค่ะ ได้ค่ะอยากได้เบอร์อะไรล้วงเลยค่ะ เบอร์อะไรบอกก่อน
โอ้ยากเลยนะเนี่ย
บอกก่อนบอกก่อน
เลขอย่างนี้ยากเลยนะเนี่ย
บอกก่อนติดลูกก่อน
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
อ่ะ
เบอร์ห้า เชื่อสามมาก เลขไม่ถูกดวงกันเลย โอเค
ค่ะ
ครับ เนี่ยอยากกินหมูกระทะตอนนี้เลยได้ปะหิว เราจะต้องกินตรงไหนอ่ะเดี๋ยวครับพี่เดี๋ยวผม
ตรงแค่ได้ค่ะหรือว่าตรงร้านก็ได้ค่ะได้แค่ได้ทั้งร้านค่ะ
หรอ หรอ
ในร้านข้างนอกค่ะ
แต่
ทีนี้ถ้าฝนตก
ฝนมันจะตกอะดิ
เนี่ยค่ะข้างนอกตรงเนี้ยค่ะ
ตรงนี้ได้อยู่จ้า
ใช่ค่ะริมร้านนี่ก็ได้ค่ะ ได้หมดเลย
แล้วน้องจะสั่งยังไงได้บ้างครับ
อะไรนะคะ
น้องจะสั่งจะอยากกินเลยอ่ะขี้เกียจรอแล้ว
อยากกินอะไร
หมูกระทะ
ตอนนี้เหรอ
ใช่ปะ
5 โมงเขามาหรือยัง ร้านตรงข้ามเดี๋ยวนะเดี๋ยวถามลุงเขาก่อนว่าเขามาหรือยัง
อยากกินเลยอ่ะหิว มันเท่าไหร่นะครับชุดหนึ่ง
เออมันมีหลายราคาค่ะ
เอา ราคามนุษย์คนเดียวคงจะชุดเล็กสุดแหละครับงั้น
เล็กสุดก็169
เฮ้ยไม่แพงเลย
ใช่ค่ะ
ไม่แพงเลยถ้า169นี่ราคากรุงเทพยัง200เลยแต่ต้องดูก่อนว่าได้เท่าไหร่นะเนี่ย
ใช่ใช่
ต้องดูราคา ก็นะครับก็เมื่อกี้ก็เลยถามพี่เขาไปใช่ไหมว่าหมูกระทะเขาเปิดหรือยังตอนนี้มัน4:30ด้วยความรีบไง ก็เลยกะว่าเดี๋ยวขอกินสักชุดหนึ่งแล้วก็ขับรถกลับก็น่าจะกำลังเพลินๆนั่งดูวิว พอฝนตกอะไรอย่างเงี้ยกินไปก็โอเคแหละ นะครับก็เดี๋ยวดูพระอาทิตย์ตกแล้วก็ไป กินไปด้วยก็ได้เนาะ ไปละเดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนดีกว่า พี่เชื่อลื่น โทษครับ
ค่ะสแกนชมวิวได้ก่อนค่ะ
ได้เลยครับ
หมูกระทะไหมคะจะได้ ถามไหมคะ
โย เขามีเลี้ยงนกแก้วด้วยเธอ นี่ไง นกหงส์หยกนกแก้ว นะครับ ตอนนี้วิวสวยมากเลยนะ บอกแล้วว่าฝนตกอ่ะมันโกงในเรื่องนี้แหละ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นธรรมชาตินะครับที่ไม่ค่อยมีคนเข้าจริงๆตรงข้างๆนี้เขามีที่พักด้วยนะคืนละ 1,000 บาท แต่เราไม่ได้พักตรงนี้เนาะเราก็ไปพัก ก็ไม่เหมาะกับเราเท่าไหร่หรอกเพราะเราอยู่คงอยู่ได้ไม่อึดอัดแน่นอน นะครับ ไม่อึดอัดหรอกถ้ามาคนเดียวมันก็เหงาๆแหละครับถ้าอยู่ในเมืองมันน่าจะโอเคกว่า แค่นั้นเองแต่ถามว่าวิวตรงนี้ดีไหมดีมากเลยครับเป็นอ่างเก็บน้ำที่สวยอยู่ นะดูดิ ดูสิมันเห็นขนาดนี้ มันเป็นวิวที่กว้างมากเลยนะเว้ยแบบ เฮ้ยวิวมันดีมากเลยคุณ ถ้าผมอยากมาเหมือนกันแต่ก็ไม่ค่อยมีคนมามีคนมามีคนมาเยอะอยู่นะ แต่ก็ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ คือมาถามว่ามันเยอะต่างกันไหมก็เยอะแหละ แต่ก็เดี๋ยวเราจะไปวันนี้แผนเราก็คือกินหมูกระทะตรงนี้ ท่ามกลางหมอก ตรงนี้ให้ได้นะครับ มันก็เป็นอยู่ในตัว มันก็เป็นภาคใต้ส่วนหนึ่งอะนะภาคใต้ตอนบน ที่มีภูเขาล้อมรอบและมี อะไรแบบนี้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นทะเลอย่างเดียวก็ได้นะภูเขาก็ยังสวยอยู่เหมือนกันนะครับ นี่ตอนนี้ระหว่างนี้เราก็รอหมูทะกันอยู่ว่ามีอะไรบ้าง เรานั่งกินตรงนี้แล้วกันน่าจะง่ายกว่า แล้วด้วยความที่พี่เจ้าของเขาใจดี เขาเลยให้เรา เขาให้เราลองเอารถไปขับเล่นได้ นะครับตอนนี้เดี๋ยวเราพี่เขาให้เรายืมขับเดี๋ยวเราจะมาจ่ายเงินค่ายืมให้เขาด้วยนะไม่ได้ยืมฟรีๆนะแล้วพี่เขาว่าชั่วโมงละ350เราน่าใช้ประมาณ15 นาที ก็เลยเดี๋ยวจะจ่ายเดี๋ยวเราโอนตังค์ให้เขากัน พี่เขาใจดีนะครับก็ให้ยืมขับมา เมื่อกี้เขาชวนกินเขาชวนกินทุเรียนด้วยแหละแต่ฉันผู้ไม่กินทุเรียน อ๋อดังไปนิดนึงนะรถมีเสียงเครื่องท่อมันดัง ถามว่าความเร็วขนาดนี้มันโอเคไหมก็โอเคนะอย่าไปทำของเขาตกก็พอเจ็บมือไอ้เหี้ย วะ แต่จริงๆแล้วก็ ถ้าดูวิวนะฮะเราจะเห็นวิวมันสวยมากเลย วิวสวยจริงอะตรงเนี้ย นะครับแต่เรา ชิดนิดนึง เนี่ย ดูเด็วิวตรงเนี้ยสวยมากนะ ถ้าทุกคนดูอะครับเห็นไหมวิวมันสวยมากเลยตรงเนี้ย โหแล้วตอนนี้ฝนมันกำลังจะตกด้วยมันฟ้ามันเลยดูแบบครึมๆนิดนึง ถึงแม้มันไม่ส่องอันนี้ก็ดีดูดีมากเดี๋ยวเราไปขับเล่นตรงนั้นให้มันสุดไปเลยแล้วกันนะฮะ ไป ไปเลยเพื่อน ลุย อ๋อ รู้ว่าแต่ขับยากอยู่นะ จอดซ้าย เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้กัน เดี๋ยวเอาแวะถ่ายรูปนิดนึงนะฮะ เนี่ย ได้ทำอะไรหลายอย่างที่ไม่เคยทำมา แบบหลายอย่างมากเลยนะมึงชีวิต วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคลองบึงคาเฟ่ ที่พี่เขาให้ยืมรถ ไปขับเล่นนะครับ แล้วก็ นี่ด้วย นะครับ ร้านเมนู มีเค้กนะครับ แล้วก็มีขนมให้กินแล้วก็ นี่โห น้ำผึ้งป่า ทุเรียนเมื่อกี้พี่เขาอยากให้กินทุเรียนแต่ไม่ได้กิน นะครับ แล้วก็ดูค่าใช้จ่าย น้ำไม่หลายเมนูเลยนะฮะ โอเค หลังจากไปขับรถเล่นมาเมื่อกี้นี้ นะ ก็ได้กิน เราก็สั่งชาบูไว้แหละ เขามีทั้งหมูกระทะทั้งชาบูนะ แต่วันนี้ไม่อยากกินหมูกระทะ อยากกินต้มๆ ก็เลยขอพี่เขาเป็นชาบูมานะฮะ แล้วคราวนี้ ก็เลยได้เป็นชา พี่เขาไปเปลี่ยนเอาชาบูให้อยู่ นะครับ ราคา ถ้าถามว่าชุดเล็กราคาแพงไหมเนี่ยชุดเนี้ย169 บาท ไม่ร้อย180 169 บาทเอง ตอนนี้ก็ได้กินหมูชาบูแล้วเนาะ จริงๆเขามีทั้งหมูกระทะและชาบูนะครับ แต่ว่าบังเอิญผมอยากกินหมูกระทะเอ้ยอยากกินชาบู ก็เลยไม่ได้เอาหมูกระทะมานะครับ ส่วนถ้าใครจะสั่งเพิ่มนะครับ อย่างเช่นพวกเศษหมูทะเลอะไรเพิ่มเนี่ยเขาก็35 บาท 30 บาทอะไรอย่างเงี้ยครับผมชุดด้วยความเสร็จ เราเลือกได้เลยว่าจะเอาหมูกระทะหรือเอาชาบูดี ก็เลยสั่งเป็นชาบูปลาย นะฮะ ก็เลยรอไปก่อน เดี๋ยวก็รอพี่เขาก่อน ก็ถามว่าวิวดีไหมนั่งกินหมูกระทะท่ามกลางวิวบรรยากาศอย่างนี้ก็คงโอเค ทั้งหมดนี้นะครับ รวมชุดผักด้วยอะไรด้วย ชุดผัก 50 บาทนะครับ แล้วก็ ชุดหมูอย่างเดียวเลย189แล้วเพิ่มอื่นๆอีก 35 บาท โค้กนิดๆหน่อยๆ40 บาทก็ไม่ติดอะไร นะ ก็โอเคเลยสำหรับราคานี้ แล้วฉันไม่อยากกินหมูกระทะฉันอยากกินชาบูไง ก็เลยขอกินชาบูแล้วกันนะครับ มันง่ายๆ มันทำง่ายดีนิดนึง ก็ จะนั่งตรงไหนก็ได้นะ จริงๆเรานั่งตรงนี้ หรือไปนั่งตรงนู้น หรือไปนั่งข้างล่างก็ได้นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของแต่ละบุคคลนะฮะ แต่เราชอบขอเป็นโต๊ะตรงนี้ก็ได้นั่งสบายๆ อย่า
มาแล้วมาแล้ว
งานนี้ต้องดูว่า น้ำจิ้มอร่อยไหมนี่น้ำจิ้มนะครับเป็นอย่างนี้ แต่ว่าพี่เขาบอกว่ากะทิกระเทียมมันผัดปั่นไม่ได้ไหมน้ำจิ้มเขาอร่อยเลยนะแล้วพอมีพริกไปนี่สุดๆบอกเลย ชั่วโมงนี้อร่อย ขอกินข้าวก่อนไม่ไหวละ เดี๋ยว ก็กลับเดี๋ยวเรา ไม่ใช่เซตสุดท้ายหรอก เดี๋ยวเราจะกลับเดี๋ยวเราจะไปเดินถนนคนเดินต่ออีกทีนึง ขอกินให้เรียบร้อยก่อน ก็เดี๋ยว ไป ขอบคุณพี่เขาก่อนนะครับ ก็ อยากจะซื้อไปกินนะแต่กลัวอยู่ในรถนานอยากจะซื้อไปกินแต่ขอบคุณนะครับวันนี้ที่ให้ยืมรถไปใช้ด้วย <laughs> เดี๋ยววันหลังพาเพื่อนมา คลองบึงรีสอร์ทนะครับคลองบึงคาเฟ่อยู่ตรงนี้นี่เองอยู่ที่ฝั่งคลองบึงเลย นะครับ ก็ เย้ ไปลุยต่อ อยากอะเห็นทุเรียนถูกแล้วอยากซื้อให้แม่เหมือนกันนะแต่ กลับบ้านไม่กลับวันนี้อะดิ
ไม่เป็นไรครับ
ถ้ากลับบ้านวันนี้นี่ ผมจัดเต็มแล้วเนี่ย
ไว้มาเที่ยวใหม่
ได้ครับเดี๋ยวพาแม่มาด้วยดีกว่าวันหลัง ขอบคุณครับ
ครับผม
อย่างเงี้ย ถึงแม้มันจะไม่มีแดดแต่มันมีลม มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ อุ้ย ปรับผิด โอเคครับ ก็จริงๆนะครับคือโครงการนี้มันเป็นโครงการในพระราชดำรัสของพระนายหลวงรัชกาลที่9นะครับของเจ้าภูมิพล อดุลยเดชนะครับ ก็เราเลยมีโครงการตรงนี้อยู่นะครับผม ก็เป็นที่พักสำหรับ คนมาพักแล้วยังมีคลองเก็บน้ำ สำหรับเก็บเป็นอ่างเก็บน้ำสำหรับให้ ชาวบ้านได้ใช้ด้วยนะครับแบบเป็นคลองชลประทานได้ด้วยส่วนหนึ่งกรณีที่มีน้ำแรงน้ำอะไรก็สามารถเก็บมาได้นะครับเนี่ยมีคลองชนอะไรส่งให้น้ำส่งให้ชาวบ้านใช้งานนะครับเนี่ยตามนี้เลย นะครับผม ก็ เดี๋ยวเราแวบกลับที่พักกันเลยดีกว่า นะเดี๋ยวเราว่าเดี๋ยวขอไปชาร์จแบตชาร์จอะไรนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปนี่กันครับตลาดกลางคืนของแท้เมื่อคืนอ่ะมันเป็นแค่ตลาดที่เขาเปิดเพราะว่า มีของขายประมาณ งานอาสาฬหบูชา แห่เทียนเข้าพรรษาแต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราไปตลาดกลางคืนที่เป็นตลาดกลางคืนแท้ๆกันเลยนะครับ เป็นตลาด เขาเรียกอะไรนะ night market นะครับโอเค ปากลับบ้านเรา ไม่ใช่กลับที่พักเราก่อนนะครับ ใช้เวลาประมาณ 30 นาที นะระยะทาง 22 กิโลเมตร โดย ประมาณนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ขับดูวิวไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องซีเรียสกับมัน ก็เปิดให้ลมเข้ามาแล้วกัน โอเค ไปแล้วโชคดีครับ เจอกันที่ที่พัก จะไปไหมอ่ะ ไปดูไหมอ่ะ จะไป ยังไงนะ ไป ถ่าย เราจะไปถ่ายคลิปที่นู่นกันไหม ถามหาความจริงจัง ทำไมมันมืดจังวะ แรกว่าจะมากินข้าว แต่เห็นช้อยอื่นก็น่าสนใจอยู่นะ เดี๋ยวจะนวดเท้าสักชั่วโมงดีวะ แต่มีเขาพี่มีใครเหลืออยู่ไหม มีว่างไหมครับ สรุป ยังไม่ได้ข้าวกินนะ ก็มา นวดก่อนแล้วกันครับ ครับผม สวัสดีครับ โอเคมาหาของกินต่อละ มีอะไรกินไหม แต่ร้านอันนี้ก็อร่อยอยู่นะเมื่อวาน ซุป เอาวะ เอา10ไม้ครับ อย่ามาเอาก็ได้ครับ ราดเลยครับผม เดี๋ยวกลับมาเอาก็ได้ครับ ได้ครับผม สั่งไว้ก่อนอย่าลืม สรุปก็ได้หมูสะเต๊ะกินอีกคืนหนึ่งหลังจากเมื่อคืนกินไปแล้ว เท่าไหร่นะครับ60เดี๋ยวมาเอาแล้วกันครับผม เดินไปเรื่อย หาอะไรกินก็มาถึงแถวนี้ปะวะ อ๋อไม่ใช่เมื่อคืนจอดรถตรงนี้ ใช่ไหมแล้วก็เลยเดินมาเล่นเดี๋ยวเดินไปดูก่อนเลยดีกว่า มีอะไรกินบ้าง กินหมูย่างดีกว่า
กี่ไม้ดีคะ
สามไม้ก็ได้ครับ
สามไม้นะ
โอน
ใส่ผักได้เลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เข้าใจ
30 บาท
ได้มาหนึ่งแล้ว สรุปก็กินปิ้งปิ้งย่างๆอยู่ดีอะชีวิต ฮะ
อร่อยอยู่
ก็บอกตัวเองเฉยๆว่าสรุปก็ปิ้งกินปิ้งปิ้งย่างๆอยู่ดีขอบคุณครับ กินอะไรต่อดีกว่า อันนี้คืออะไรอะคางกุ้งเหรอ คางกุ้งขนมมัชมาโล่ ลูกชิ้น อันนี้เขามีอะไร กระเพาะปลา
เอออะเท่าไหร่คะ
เดินไปเรื่อย ไก่ก็น่ากิน ไก่น่ากินจังเลยอะ เอาไก่ให้สองไม้ ครับผม เฮ้ย
เนื้อไก่นะคะพี่
เราเอาน่องสองอันครับ
น่อง3 ไม้ 20ค่ะ
เอาสามก็ได้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเอาใส่นี่เลยก็ได้ครับไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ
ไปกินยำ กินอะไรดีนะ เธอก็มา เดินอ้อมไปซื้อยำก่อนดีกว่า ปลาร้าปลาร้า สแกนตรงไหน อันนี้ไม่ได้ถามเลยสั่งเลยน่ารัก สิ่งที่ซื้อแล้วนะ กินหมดไหมคืนนี้ไม่รู้ นะครับ หลังจากเมื่อคืนได้ประมาณนี้ วันนี้ก็ได้ไม่ต่างกันเลยชีวิต ถามว่ากินหมดไหมวันนี้ ไม่น่าจะหมดคนเดียว ขนาดนี้กินอันนี้ไปแล้วนะ กินอะไรวะเขาเรียก กิน หมูกระทะไปแล้ว ชีวิต กูอยู่เพื่อกินแหละถอนซ่อมมาด้วยดีดี เฮ้ยลืม ของตัวเอง ลืมของตัวเองเลยครับ หิวข้าว
เมื่อวานกินแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ให้โอเคหนึ่งไม้
กินไปละ อ๋อเราเจอสาเหตุของน้ำอาจารย์แล้ว
เป็นน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่
Yeah แล้วก็ว่าทำไมมันอร่อยกว่าปกติ เมื่อวานตามหาความสาเหตุของความหวานปกติ อ๋อเข้าใจสาเหตุแล้ว อากาศที่ผสมอันนี้นี่เอง ใช้แทนมันอะใช้แทนน้ำส้มสายชูเหรอครับ ใช้แทนน้ำส้มสายชูเหรอครับไอ้มะม่วงหาวมะนาวโห่ใช้แทนน้ำส้มสายชูเหรอหรือว่าเป็นน้ำส้มสายชูอ๋อ
ก็จะแบบเปรี้ยวธรรมชาติ
โอเคว่ะ เมื่อวานก็นั่งปกติก็ไม่กินกินซัดแตงกวาซะหมดตัวเลย
20 ไม้
ครับ ขอบคุณครับ กินนะแต่ว่า ไม่รู้จักคงไม่แดกคนเดียวคงไม่หมดแน่เลย ชีวิต ถ้าส่งขนมปังปิ้งไป จะแดกหมดไหมวันนี้ แล้วไม่น่าจะ
ปิดไปแล้ว
ขับรถก่อน เรื่องฉันกูไม่กินเรื่อง ว่า เดินไกลเลย โดนรถไกลๆอีกแล้ว รถ มันก็อยู่โคตรแต่ละไกล เรา ได้มากินนะฮะ ก็วันนี้ก็จริงๆก็ขอกินข้าวอะไรให้หมดแล้วกันอย่างที่เรารีวิวไว้เมื่อวานอร่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยแล้วก็ร้านพี่เขาอะจริงๆเราเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เราไม่ วอนกินขนาดนั้น แล้วก็จบที่ อะไรนะ น้ำตก นี่คือน้ำตกหมูนะครับ เป็นไม้นะฮะแล้วก็ไก่ย่าง อันนี้ไก่ย่างคืออยากกินส่วนตัวเฉย ก็ คิดว่ากินตอนเนี้ย น่าจะไม่รอดอะไรแล้ว ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ตัดจบตรงนี้ดีกว่าครับแล้วขอกินข้าวขอทำอะไร ก็ขอนอนพักให้เต็มที่เมื่อคืนก็ บ้าๆบอๆไปนิดนึงนะครับ ยังไงเดี๋ยวขอนอนให้เต็มที่แล้วก็พรุ่งนี้ เป็นวันที่เราจะกลับบ้านแล้ว เราก็จะต้องไปหาอะไรทำกันอีกนิดนึงดีกว่า เมื่อกี้คุณน้าเขาบอกว่าให้เรา ไปเขาล้อหมวก ซึ่งเดินไม่ไหวแน่นอน เดิน เดินทีละ ตอนนี้มันมี2ทางคือขึ้นเขาล้อหมวกกับขึ้นเขาตรงนี้ ขึ้นเขาตรงที่เป็นวัดตรงนี้ 400 กะ 400 ขั้นจะไหวไหม ไป 400 ขั้นดีกว่าครับถ้าเดินขึ้นลงก็ 800 พอดี นะน่าจะใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงนิดๆกับ แล้วก็สู้กับลิงนิดหน่อยนะครับ เอาไปไหว้พระ เอาเลิกเอาชัยก่อนกลับบ้านแล้วกัน ไหว้พระพุทธรูปนะ โอเค แล้วเดี๋ยว วันนี้ไม่ไหวแล้วครับ ขอกินแล้วกลับไปนอนแล้วนะครับ โชคดีครับ บ๊ายบาย
ครับผมแล้วเราก็จบกันไปอีกวันหนึ่งที่ประจวบคีรีขันธ์นะครับผมเป็นวันที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากแต่เต็มไปด้วยความสุขเล็กๆที่น่าจดจำแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับฝากกดติดตามช่องผมไปด้วยนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน